ภูมิชิงชิง ควงคู่ขอบคุณแฟนละคร ขวัญหล้า เผยความรู้สึกส่งท้ายเสียงตอบรับสุดประทับใจ ปิดฉากไปอย่างน่าประทับใจสำหรับละครดราม่าเรื่อง ขวัญหล้าจากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นที่สนุกเข้มข้นจนแฟนละครช่อง เจ็ด เอช ดี ยังอินไม่หายกับเคมีเคใจพระนางภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์กับชิงชิงคริษฐาสังสโอภาสโดยทำเรตติ้งตอนจบ สิบห้าบวก ทั่วประเทศได้ สี่จุดเจ็ด ข้อมูลวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แถมพากันคอมเมนต์สนั่นโซเชียลว่าไม่อยากให้จบอยากให้ทั้งคู่มีละครคู่กันอีก ถึงขั้นอยากให้เป็นแฟนกันเลยก็มี กระแสตอบรับดีตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ ภูมิชิงชิง เลยควงกันมาเปิดใจพร้อมขอบคุณแฟนๆว่า ภูมิ อยากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ต้องขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี มากๆที่ให้โอกาสภูมิเล่นละครเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ภูมิได้นำเสนอการแสดงบทบาทใหม่ๆ คาแรคเตอร์ใหม่ๆที่ท้าทายแล้วก็อยากขอบคุณค่ายดีด้าพี่หลอด สยมสังวริบุตร พี่นุช นุสราสังวริบุตร ป้าตุ่ม ประทุมมิตรภักดี ผู้กำกับ ที่ให้โอกาสภูมิในการได้สร้างตัวละครตัวนี้ในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ท้าทาย ได้ลองว่าการเป็นเจ้าชายน้ำแข็ง ต้องทำยังไงดีไซน์การแสดงยังไงให้ไม่แข็งทื่อจนเกินไปให้คนดูอยากดูเรา ภูมิสนุกกับการทำงาน สนุกกับการเป็นตัวละครตัวนี้มาก ขอบคุณทีมงาน และเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยที่ทำงานร่วมกันมาในทุกช่วงเวลา โดยเฉพาะนางเอกของเรา ชิงชิง ผู้หญิงที่ผมไม่เคยนึกมาก่อนว่าจะได้มาเจอคนที่เราร่วมงานกันแล้วเข้าใจกัน ไปด้วยกันได้ดีขนาดนี้การทำงานทุกอย่างมันไหลลื่นมากๆแล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวและแฟนๆที่คอย support ภูมิทุกสิ่งคือองค์ประกอบที่ทำให้ผลงานชิ้นนี้เกิดขึ้นขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับ ทำให้เรตติ้งดีกระแสดีทุกคนอินไปกับการแสดงมีการคอมเมนต์เข้ามาอย่างถาโถมทำให้รู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เหมือนการตีปิงปองมีการตีโต้ตอบกันทำให้รู้สึกว่ามัน touch ใจแอบขอบคุณตัวเองเล็กๆนะว่าเราตั้งใจทำงานเต็มที่วันนี้มาดูตัวเองไม่รู้สึกเสียดายอะไรๆที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็เอาคำติชมมาปรับปรุงเรียกว่าเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้ได้ประสบการณ์การทำงานที่ดีโดยเฉพาะด้านการแสดงบทเจ้าล่าหรือ ศูนย์ที่ต้องทำการบ้านกับคาแรคเตอร์นี้ทำให้ภูมิใจเย็นขึ้นเข้าใจคำว่าใจเขาใจเรามากขึ้นสามารถนำไปปรับใช้ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตได้ดีเลยทีเดียวครับ ชิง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 อยากจะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายรวมไปถึงติดตามแล้วยังจิ้น ยังเชียร์คู่ภูมิกับชิงชิงด้วยนะคะเรียกว่าเป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรกที่ทำให้ชิงชิงได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้ partner ที่ดีมากๆเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วก็อยากจะขอบคุณค่ายดีด้าพี่หลอดสยมสังวริบุตรพี่นุชนุสราสังวริบุตรแม่ตุ่มประทุมมิตรภักดีที่ให้โอกาสหนูได้มารับบทปานแก้ว ในละครเรื่องขวัญหล้านี้เป็นอะไรที่ยินดีมากๆเสมอที่ได้กลับมาร่วมงานกับค่ายที่ถือว่าปั้นชิงชิงมาตั้งแต่เด็กเหมือนได้กลับบ้านค่ะ แล้วก็ขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะคะที่ให้หนูได้พิสูจน์ตัวเองว่าหนูก็ยังเล่นเป็นเด็กได้อยู่นะ ยิ้ม ขอบคุณพี่ๆทีมงานรวมถึงนักแสดงทุกคน กองถ่ายเรื่องนี้เป็นอะไรที่สนุกและน่ารักมากค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปทำงานที่กองถ่ายเลย ตอนนี้ละครก็จบไปแล้วหลังจากนี้ชิงชิง ยังมีผลงานละครที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วอยู่สองเรื่องคือ ลูกผู้ชายหัวใจเพชรกับเล่ร้ายเกมลวงออกอากาศเมื่อไหร่ฝากแฟนๆติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แฟนๆสามารถติดตามชมละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องใหม่ ลูกผู้ชายไม้ตะพดได้ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บักอาบู ทีวี และช่องทางออนไลน์ Facebook ไอ จี X TikTok YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม